โอเคนะตอนที่เขาอยู่นี่ผมจะเตรียม เดินถอยหลังนะ ไป survey หน่อยกัน
ทำอะไรของเขา
จะดูมันมี resistance ไหมNo มันไม่มี resistance ว่ะชิบหายละ ถ้าตกลาวานี่น่าตายสถานเดียว
เลย โอเค
Time to die man
ใส่น้ำตกดีกว่าผมใช้ท่า waterfall
Waterfall โอเค เฮ้ย โอ้โหลาวาแบบนี้นี่มัน <laughs> ตกทีนะน่าจะเดนนะ No why you do this คุณไม่กลัวเราตายเหรอเกม อุ้ยเชี่ย เชี่ยมีหลุมดักควายด้วย <laughs> โคตรน่ากลัวเลย ตอนนี้ผมเริ่มเสียวๆนะว่า มันจะเกิดอะไรขึ้นนะ นี่อะไร โอ้
สวัสดีผมเข้ามาแล้ว
แล้ว
ไหนวะเนี่ย
เรามี speed boost เพื่ออะไร มี jump boost เพื่ออะไร โอเค น่าจะเป็นอย่างนี้
เนี่ยลาก่อน อ้าว นี่คือยังไงพวกคุณไปถึงด่านไหนกันแล้ว
ก็ไม่โอ้ย
ยังด่านหนึ่งเลย
พี่
อ่า
แล้วแต่ระวังให้ดีนะอย่าตกลาวาเด็ดขาดนะ <laughs> ตกไม่มีใครช่วยนะบอกเลย
แค่ตัวเองเลยครับ
ย้ำ
มีใครอยู่ด่านหนึ่งเอ่ย
ข้าเอง
ไออัน ทำไมผมไม่ได้
เขาเข้ามาก่อนผมน่ะ
เนาะ
เอ้า
เขาก็เข้ามากันทุกคนแหละ เขาขี้โกง
Yeah, cheater is my way.
อันนี้มีคนขี้โกงฮะ ช่วยด้วย
Cheater is my way แต่ but I wanna do
ไม่มีฮะทำไมโลกนี้ไม่ใช่ peaceful อ๋อ peaceful
ก็ peaceful
เมื่อกี้คือแค่อยู่ๆหลอดอาหารก็ลด
ก็ peaceful
เอออย่าบอกนะว่าตกด่านหนึ่งแล้วแบบตกหมดเลยอ่ะ
นี่อะไร
โอ้โห ผมขึ้นไปข้างบนแล้วผมก็ตกลงมาข้างล่าง
เดี๋ยวนะถ้าเราตายนี่คือจบเลยใช่ไหมโอ้โห
ตายก็เริ่มด่านหนึ่งใหม่อะ ใช่เหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่
เพราะมันไม่มีซิแทนนะ เพราะมันไม่เหมือนจะไม่มีขึ้นมาด้วยอ่ะเดี๋ยว
parkour 2ก็ไม่มีไม่ใช่เหรอ
มันมีเตียงให้กูกดอยู่กูกด save point ไว้
เอ้า
กูกดไว้ด่าน2อะ <chuckles>
อ้าว
ฮะ
ชิบหายละกูถ้ากูพลาดกู
อะไรไม่กูแค่ใช้ความกลัว เพราะกูกลัวนั่นแหละกูก็เลยกดไว้ ไอ้นี่นะหลุมดักควายที่คุณว่า
<chuckles>
เออ แม่งไม่วิ่งให้กู ตกลาวาเนี่ย
โอเค วิ่ง
เย้ตกลาวา
มันต้องหายแน่เลย
ผมตกลาวาตายแล้วไม่มีผมตกลาวาตายแล้ว
ทะเลทรายกับสไลม์เป็นของคู่กัน
มันหายไปเนี่ย ไม่หายโอเค
พี่เจแม่งกด checkpoint เฉย เออว่ะแล้วถ้าเราตายแล้วสมมติ
แล้วเนี่ย
มันมี checkpoint ในด่านแล้วเรามา เกิดที่เตียงอะแย่เลยนะ
เออ
ไม่แย่ไง
เออ เออ
แต่อันนี้กระโดดไปทางไหนวะกระโดดตรงไปข้างหน้า
โอ้โหเกือบ
เอ๊ะ
โอเคผม
ผมขึ้นมาตรงนี้ทำไมอะ
ต้องไปใช่ไหม
ทำไมผมรู้สึกมันหน่วงๆวะ
มาตรงนี้วะ
ไม่หน่วงนะ
ของผมเนี่ยหน่วง
ไม่หน่วงแต่ลงไปคือตายอ่ะ <laughs> มันมีไม่หน่วงนะแต่ตกไปตายสถานเดียว เนี่ยผมตายเนี่ยเอื้อ อ๋อมันมี checkpoint นี่หว่า
เออหรือว่าอย่างนี้วะ มานี่มานี่มานี่ มานี่เอามานี่
อ๋อจัมบูท
มานี่
คุณนี่มัน
อะไรนะ
โอ้ยคนนี่มัน
สิ่งนี้เหมือน
มัน เออ
ไม่หรอกแค่เดาอะ
ชิบหายแล้ว
อ๋อ
เป็นด่านสองมาเลยไม่ใช่นะ มาดูสิฮะทุกคนมีคนชีตอะ มีคนมาก่อนเพื่อนนะฮะ
โอ้ shit where are we
โอ่งโอ่งปิด เย้ตกลาวาหนึ่งที เย้ เจอกัน
ห้องนั้นโคตร advance อะเว้ย เรียบร้อยแล้วตาย
อ๋อมันมี checkpoint ทุกด่านอยู่แล้วเนาะ
ถูกต้อง
ไหนห้องอะไร advance ไม่มี เออ ยอมตายเดี๋ยว
โอ้ชิต
ฮะ เอ้า พี่คุณรู้ไหมผมไม่ต้องปีนเถาวัลย์เว้ย
เอ้า
ฮะ
ผมไม่ต้องปีนเถาวัลย์เว้ยผมเดินผ่าน <laughs> ผมเดินผ่านลาวา
คุณนี่มัน
ชู่เขาอะ
อ๋อเหมือนตอนโดนไอ้กระบองเพชรมี resistance อยู่ แต่คุณตายเนี่ย
ตายดิไอห้องบล็อกทองอ่ะมันโดดไม่ถึงมันโดดไม่ไป
พอมือ <laughs> ให้กูไอ้เย็ดเคนี่มัน dropper นี่หว่าเดี๋ยว
เฮียเยโตโคลาไอ้ด่านนี้เท่าไหร่อะเนี่ยแบบเนี้ยแบบสาม
หึ
เท่าไหร่ฮะ
อะไร
แบบสามเนี่ยแหละ
แมป3
ราคา
อ๋อราคาน่าจะ100 กว่า
แต่นี่อะไรเนี่ยโอ้ทำไมมันสูงจังเลยอะ
อ่ะ อ้าวพี่เจโอ้พี่เจเขาชี้แหละคือผมเคลียร์ด่านไปแล้วพี่เจเขามาทีหลังแล้วเขาก็ได้ไปฟรีด่านหนึ่ง
โอ้ย
อะใช่อะ
ใช่ คุณเข้าประตูดำมาใช่ไหมล่ะ
เออ
งั้นแหละเพราะผมเคลียร์ด่านไง
อ้าวเหรอ
เออ
แย่ว่ะ ก็คือตอนแรกผมกระโดดลงมาปุ๊บมันมีไฟเด้งพอดีผมก็คิดว่าอ้าวแสดงว่าพี่มาถูก
โอ้ย ผมตาย
ไอ้แย่
ตาย
เลย
อะไร
คือผมเราไปเคลียร์ด่าน parkour สองด่านตรงนั้น
อ้าวเหรอฮะ
แบบนี้ก็ได้แหละ
เหรอฮะขอบคุณนะ
โอ้ยเกลียดตาย อ่า
ตายครับ แล้วตายเริ่มใหม่หมดนะจ๊ะ
ตายดิรออะไรล่ะ นี่อะชีสโดดลงมาตรงน้ำเลยไม่ไหวละ เอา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  เอาเอา
เอ้า
เสียเวลาว่ะจะตายก็ไม่ตาย
ตายไหนก็ได้ฮะเดี๋ยวเขาจะหาว่าผมชีต
โอ้
ไม่มันเสียเวลาที่แบบไอ้ตอนลงลาวามันก่อนมันจะตาย
โอ้
อ๋อ มันโดนไม่ถึงอ่ะเอามุมนี้นี่หว่า
โอ้ ถ้าลงไปมันก็ต้องลงไปขึ้นมาใหม่อยู่ดีไม่ใช่เหรอ
สามารถชีตได้เนี่ย เราสามารถโดดลงน้ำมาได้เลยลงน้ำอ่ะโดดจากฝั่งโน้น
ใช่ แต่พี่ไม่รู้ไปทางไหนต่อนี่ดิ ขึ้นมาเรื่อยๆแล้วไงต่อ คือทางนี้ขึ้นไปก็ไป โอ๊ะ ทำไมกูติดไฟวะ
มีคนตกลาวาแล้ว นี่
เมื่อกี้คุณเดินผ่านผมไม่อยู่มันก็ติดไฟ
เฮ้ยนะ ก็ต้องขึ้นตรงนี้ใช่ไหม
ก็ต้องเหยียบสลามแล้วก็ขึ้นมานะ
คุณรู้ไหมตอนแรกผมมาไงผมโดดลงมาเนี่ยลงสลามเนี่ย
Yes.
ใช่ ตอนแรกพี่ก็คือลงสลาม แล้วขึ้นไปมันก็ไปโผล่ตรงจุดที่เป็นทางรถไฟอยู่ดีเว้ย
อยากรู้ว่า เชฟนี่ใช่ไหม
มันก็ไปโผล่รางรถไฟเหมือนเดิมอะแล้วก็ไม่รู้ว่าทำไงต่อ
แล้วก็เดินมาตรงนี้แล้วก็น่าจะโดดตรงนี้ ก็มาตรงนี้แล้วก็โดดตรงนี้
โอ้โหอย่างนี้นี่เอง
จริงเราน่าจะผ่านได้ตั้งแต่10 วิแรกของด่านเนี่ยแต่เราแค่
เออน่าผ่านแต่10 ปีแรก
โดดลงไปเหมือนเดิม
แต่เรากลัวไม่คุ้มราคาไง
ไม่ใช่อ้าวโดนวาร์ป
อ้าว เออ ตกใจ
ดังปักแล้วก็โดนวาร์ปกลับมา โอเค ดึง แล้วก็ นี่ ไม่รู้เถอะว่าด่านมันเล่นยังไงแต่ก็เดาๆแหละ Holy shit
เออ
Holy shit.
เออกระโดดผิดฝั่ง
โอ้ยชิดเลย
เออ เราไม่สามารถลงน้ำได้น้ำมันจะวาร์ปเรา
เป็น Warp Water นะ
ก็ดีฮะดีกว่าตกลาวาแบบต้อง กว่าจะตาย
อ๋อ อืม There must be something
หวังว่าเราจะเคลียร์ได้เร็วนะฮะ
โอ้
หวังว่า
ก่อนที่เสียงจะก่อนที่เสียงจะไม่มี ก่อนที่เสียงจะหมด
หวังว่านะ
เวลาสัก2วัน ไม่ต้องลงอะไรลงน้ำอะ เออน้ำน้ำ
ทำไมน้ำมันไฮเพจจังวะ โอ้ย
เกือบแล้วเกือบแล้ว เออ เออ เอ้ยแย่ว่ะ เออ ฉันไม่ได้สมัครมาเพื่อเล่นอะไรอย่างนี้
ลงน้ำ
อ้าว
ฉันไม่ได้สมัครมาเพื่อเล่นอะไรอย่างนี้ ฉันสมัครมาเล่น parkour ฉันไม่ได้สมัครมาเล่นด็อปเปอร์ you know
อือฮึ
หัวเราไม่ได้รู้ pattern ด่านขนาดนั้นนะ ดีนะ อืม อืมเอา โอ้อย่างนี้นี่เองเข้าใจละ โอ้ต้อง dropper ใหม่ ค่ายฉันเถอะครับ เอาเลยครับ ได้โปรด
เนี่ยเหรอ dropper ที่คุณว่า
นั่นแหละ
ยา อะ อะไรอ่ะก็ไม่เท่าไหร่นี่นะ
เกียร์ dropper ครับ
อืม
เทคเดียวก็ลงน้ำแล้วอะไรวะเนี่ย ก็เลยไปทางไหนต่อวะเนี่ยอ๋อ
เอ๊ะทำไมน้ำที่นี่มันคุ้นคุ้นคุ้นตา แต่ทำไมผมรู้สึกว่าเราตกลาวาแล้วเราจะตายยากกว่าเดิม
รู้สึก resistance มันเด้งอะ
อืม เหมือนเราโดน damage เลยที่แทนมันจะเด้งอะ ไปเลยพี่เจ
ไปไหนต่อวะ
เถาวัลย์นั่นแหละ
กำลังมี
โอ้เอาวะเนี่ย
แล้วขึ้นไปข้างบน
ปัญหาอยู่
อุ้ยอะ อ้า
เฮ้ผมไปด้วย
น้ำอุ่นดีวะใช้ได้
น้ำร้อนนะ
โอเค
อ้าวเกิดอะไรขึ้นน่ะ
ไม่กระโดด
ไม่กระโดดนะความน่าเศร้านะ
ว้า โอ้ย
น้ำอุ่นได้ไหมครับพี่เจ
ใช้ได้ฮะกำลังดีเลย
กำลังสุกเลยอ่ะนะ
ใช่ ขายติดไฟเลย
นางเยอะซอด
เอ๊ะกิจกรรมมันให้เรามา60ไพโมนี่นา
อีกแล้วเหรออีกแล้วเหรอ
เฮีย
โอ้ย
มีโดดสโตนให้ด้วย กิ้งกิ้งกิ้ง
นี่ไง <laughs>
เขาก็หายแล้วอะ
ไม่นะ
เอ้า แม่งกระโดดเร็วไปนิดนึง
อืม
เออโอ้ย
ไม่รู้ pattern ด่านนะ น่าจะเดาได้อะ อืมตัวไหม้ไปที
ตะกี้พลาดตรงก้าวสุดท้ายแม่งอย่างเสียดาย
อีอะ
The fuck?
เช่าอ่ะ ขอเช่าที นะ สรุปแล้วก็มีแค่เรานะที่มาเล่น parkour
Yes.
ไม่ว่าจะภาคไหน <laughs>
เรียกว่า เรา มาถึงนี่แล้ว
เราผ่านมาตั้งสองภาคแล้วนะ
ใช่
แค่เราอะ
ตอนนี้ก็มีแค่เรา
โอ้ อย่าบอกนะว่าไอ้ด่าน10นี่คือถ้าตกคือตกหมดเลยอะ
ถูกต้อง โตคือเริ่มใหม่หมดนะ
งั้นก็ เจอกัน
ใช่ก็ตายเลยแล้วกัน
งั้นก็เจอกัน
แปะ
เจอกันไม่อยู่แล้ว
ก็มันไม่มีทางขึ้นก็ต้องรอตายอย่างเดียว
นั่นแหละ
อืม
หึ ไอ้นี่ไปยังไงวะ อืม เดี๋ยวว่าถ้าให้กูปีนลาวานี่กูร้องจ้ากัน ว่ากัน อ๋อเนี่ย
อ้าว
ไม่ใช่อ่ะ
น่าจะวิ่งไปตอนแรกอะเหี้ยเริ่มใหม่หมดเลย
มีคนเจ็บนะ
ไม่ใช่อ่ะ เราไม่ได้ให้เราปีนลาวาเหรอ อ่ามีปุ่มอ่ะกูโง่เอง เฮ้ยเอ้ยมีปุ่มหลังน้ำตกลาวาไอ้เหี้ยแต่กูได้ไปปีนลาวา เย้ สวัสดีครับผมโง่เอง
ก็ใช้ท่า Lava Fall นะครับ เออไหนวาร์ปมาแล้วไงต่อ อืมไม่ได้ว่ะ
แย่ว่ะ
The fuck?
เป็นเป็น
What the hell?
เป็น Help me please
No. <laughs> No.
God please please
ไม่ได้ว่ะโอ้โหโคตรเจ็บเลย
อืม
Oh no. Oh, I'm dead.
อืม
โอ้ย
เออ อ้าว
กับด่าน10อีกแล้ววะ
อันที่ร่วงคือห้าม คือต้องโอดฝ่าไปเลย
เอา เอา ลงมาทำไมเนี่ยเอ้า ก็
เอาชิบหายละพลาด รอนะ มีเวลา
อย่าคิดมากฮะ
ให้โดดอยู่โอเคโอเค
พลาด พลาดก็แค่เริ่มใหม่ครับ เชื่อผม อืมอืมอืม
อืมอืมอืม
ไอ้เชี่ยไม่ทันอ๋อทันดีกว่าโอเค เดี๋ยวว่าไม่ทัน
แอก
เชี่ย อ่าฮะ
เถาวัลย์ พันเกี่ยวที่เลี้ยวรถ
ต้องโดดอืม เออเออด่านเที่ยเนี่ย เออด่านเที่ยไหนพี่15
อืม
15ด่านเที่ยเนี่ย
ก็นั่นแหละ
โอ้ย เข้าไป15แล้วฮะ เร็วจังเลย ง่ายขนาดนั้นเลยไอ้พวกด่านระหว่างทางนะ
ต้องยอมแล้ว
เจอกัน มันไม่ได้ง่ายฮะ ย้ำนะมันไม่ได้ง่าย เราจะไม่บอกว่ามันไม่ได้ยากแล้วมันไม่ได้ง่าย
ไอ้เหี้ย เบรกไม่อยู่ตายห่าเล้ย
โอ
โอ้ เจอทางนี้นี่เอง สาหร่าย
โอ้ อืมพลาด โอ้โห โดนก้อนเมฆตบ
เจเจปวดยังอะ
โดน โดนก้อนเมฆตกตาไปทีนึง
เอ เจอขาวเดียน
ผมไปพลาดตอนก้อนเมฆอ่ะใกล้แล้วอะใกล้จบแล้วก้อนเมฆนั่นแหละ โดนคลาวเดียนตบแต่ไอ้เนี่ยมันไม่ทนทานจากการต่อสู้เลย
จับมันบังคับตั้งรับมันก็ตายแล้ว
โอ้แย่ละ I hate this one I hate this one no no no
เอาไป17แล้วอ่ะดูสิ
พอดีง่ายนะ
เฮ้ย
โอ้ง่ายวะเฮียเมื่อกี้ยังร้องเฮียเลย
เมื่อกี้คือเบรกไม่อยู่พลาดที
ไอ้เฮียเมื่อกี้ยังบอกเฮียอยู่เลย
มันก็
ต้องบอกเราต้องดูเลือดตัวเองด้วยแหละไอ้เฮียถ้าเลือดหมดก็
เรื่องมันก็ตายเลยอะ
เฮีย อะ
อึ๊บ
อะ เอ๊ะ นั่นหนี
อะไรอะ คนนะ
รั่วไงฮะไม่รู้เหรอ
ซ้ายหรือขวาวะเนี่ย
โอเคทางนี้
น่าจะขวา
ลงน้ำไหม อ๋อพี่มีเตียงให้นอนด้วยนอนไปยังวะ
กดนอนเลย
โอ้ โห โหไอ้หนูเฮียงูไอ้สัตว์ <laughs> เชื่อผมด้วยพี่
อ๋อทางนี้
ผมเกลียดงู ผมเกลียดไอ้ด่านบ้าเนี่ย
อือหือ
<laughs> ผมเกลียดไอ้งูนี่ อ่า แอก โอ้พี่เจฮะไอ้เหี้ยเตียงก็ไม่ได้ช่วยเฮียเลย
ฮะ ว้า
เตียงก็ไม่ได้ช่วยเฮียเลยมีไว้ทำไม
เอ้ย อ่ะ
เตียงก็ไม่ได้ช่วยอะพี่เจ
บอกแล้วเตียงไม่ช่วยฮ่า
คือผมถึงจุดสุดท้ายแล้วอะถึงงูแล้วอะ
อ๋อ
แต่โดดเลยอะ โดดเร็วไป
แย่ว่ะ
<laughs> ใช่ไงแย่ไง
เมื่อกี้ผมน่าตามคุณมานะครับตอนนี้คุณเปิดประตู
เอ้า เออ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  go go
แมนชั่นอีกแล้วเหรอ
so easy ใช่ฮะแมนชั่น
เอ้า
แต่ไอ้นั่นมันมี resistance ไงไอ้นี่ไม่มีไงตกแล้วก็ตาย
โอ้ come on
คือเราไม่สามารถแบบไป save จุดไหนจุดหนึ่งได้เหมือนไอ้ด่านที่100แล้วอะ ไอ้เรามี resistance ใช่ไหมล่ะตกไม่ตาย
อ้าวไม่วิ่งด้วย
แล้วผมก็กลับไปถึงไอ้งูบ้าแล้วผมเกลียดมัน
โอ้แต่คุณก็
มันก็ report ด่านนี้ผมเกลียด
คือมันเป็น2ด่านติดกันใช่ไหม16 15 16เนี่ย
อ๋อ อ่ะ ไอ้นี่คืองูถ้าแบบตกไอ้ตรงหางข้างล่างก็คือโดดขึ้นไม่ได้ก็คือแบบ
อ๋อ
บังคับตกอัตโนมัตินี่หว่า เช็ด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  มัน15 ด่านเดียวเลยอะพี่15ด่านเดียว
โอ้โหน้ำแข็ง
ไม่ 16 16ตรงบ้านอีกหลังหนึ่งเป็น16เมื่อกี้พี่เดินเข้าไปเป็น16
เลย อ๋อบ้านหลังนู้นเหรอ
ใช่บ้านหลังนู้นคือ16
15 16เหมือนมีแบบ10 ถึง 20รวมกันอะ
ไหนไหน
คุณไปถึงงูแล้วงั้นเหรอ
เปล่า ยังอยู่ตรงนั่งร้านอยู่เลย
อืม
โอ้โหเราต้องกินขนม
อ๋อมีหน้าทำไมมันให้ easy มา มันต้องมีอะไรสักอย่าง
ทำไมฮะ มี monster
อ่า เขามี easy แล้วต้องมีอะไรสักอย่าง
แต่หลอดอาหารมันเด้งนี่เพราะอะไรวะ
อันนี้มัน adventure นะมันคงไม่มีหรอก
adventure มันแค่ตีไม่ได้ฮะ
เฮ้ยมี NPC ด้วยสุดยอดเลย
adventure มันทำให้ทุบบล็อกไม่ได้ฮะคุณอย่าเข้าใจผิด
Hello อ๋อ
ขนม
ไอ้เชี่ยอะไรวะน้า <chuckles>
พี่เจอยู่ไหนฮะ
อยู่ข้างล่างคุณนี่แหละมองลงมาเนี่ย
อ่าฮะ ขึ้นมาสิฮะ
อ๋ออะไรเนี่ย
ปุ๊บ เฮ้ยตรงนี้ลงได้ใช่ไหมเนี่ยวิ่ง
อ๋อ
คุณจะได้เจอความ ดีงาม
ไหน
เนี่ยโชว์เอง
นั่นแหละ
อืม
ฮ่อ ฮ่อ
20เหรียญ Did I miss something?
Let's go
Let's go ขอให้คุณโชคดี และคุณก็โชคดีจริงๆต่อไปก็ขอให้กูโชคดีแล้วกัน
ผมจะอวยพรคุณด้วยท่านี้ฮะ
อ่ะจบแล้ว
อืมเรียบร้อย
โอเค
อืมถ้าล่วงเมฆเนี่ยเหี้ยกว่าเดิมอีก
เอ้า
โอเคเหลือดาวเดียวโอเคเอ้ย
ฉัน
ผมขอให้คุณโชคดี
ฉันละเกลียดสแลบจริงๆ
ต้องรีเลือดใหม่
สลับไมโครชิป ไม่ได้
เราก็ไอ้นี่ไงชิปแล้วก็หายเลย
ชิปหาย ก็ไป22แล้วพี่
เฮีย
งั้นวันนี้ถ้าเขาถึงด่าน100ก็ถือว่าจบเนาะ
ใช่คงไม่มีภาคแยกก็ละ
ก็ไม่มีภาคสี่แล้วล่ะ อย่าทำเลย
What damn it why no
ว่าแต่ทำมาแล้วแต่เราอะ ไม่ไหวอะ
มันหนุกดีอะผมชอบ
ไม่ไหวมันก็ไหวแต่มันคนเรามันน้อยอะเรามีแค่เนี้ย
มันตกอย่างนี้เดี๋ยวเอ้าเดี๋ยวมันก็ทางเดิมนี่หว่าชิบหายละกูทำอะไรวะเนี่ย
เรามีคนแค่เนี้ยมัน
เฮ้ยเ
I'm
ก็เลยแบบ
ฮียร่วง
stupid
โอ้ย
I'm stupid
มันก็เลยไม่สนุกคนเรามีแค่3คนอะ
เอาเลย
โอ้โอเค อ๋อ
No
เป็นอย่างนี้ นี่เอง
no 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 โอโอเคอะไร
เปล่า
ไม่มี
ก็แค่มัน
มันอะไร
มองผิดเฉยๆ
มองเฟลอ
ผมมองคนผิดไปจริง
ทำไม
ๆคุณนี่ อ่ะคุณจะตอนไงเราข้ามลาวาเหรอ เจอกัน เออตัวลุกโชนแล้วเจอกัน อืม
What the fuck Really
ไม่ได้เลย
ชี้ไม่ได้ด้วยเดี๋ยวชี้ได้ไหม
เอ้า
ถ้าชี้หน้าตายนะ
คนชั่ว
ถ้าผมชี้ผมตายแน่เฮ้ย
คนชั่ว
ยังไงผมก็ต้องมา ตรงนี้ไหม
ไอ้นี่มันไปไหนวะ อ้าวเรียบร้อย โดนแดก โดดขึ้นบล็อกผิด ชีวิตฉัน แม่ม ไม่สนใจละเราว่า
เออ
สนใจบ้างนี่ออกมาไม่ได้
ฮะ How the hell อ๋อได้เฮ้ ผมก็ดูว่าปีนไม่ได้
อืม
ที่เราต้องปล่อยเขาไปไกลกว่านี้เลยนะครับ เนื่องจากว่าเราต้องรอรีเลือด ไม่งั้นตาย ถ้าตายแล้วมันจะเริ่มใหม่ไกลกว่านี้
เออ นั่นแหละ
โอ้โห ลาวา no เชี่ย ป่าหิมพานต์
เลยอะตอนเนี้ย
ไม่ไงล่วงอะไรวะ เออเริ่มยั่วแล้วอะไรวะหาทางไปไม่เจอ
โอ้
กำลังกระโดด
ชนขอบตรงนี้ตาย
เศร้า เกลียดไอ้เนี่ยผมเกลียดไอ้เขาวงกตลาวาเนี่ย มันน่ารำคาญ
โอเค โอ้ ไอ้นี่แหละที่คุณกำลังติดปัญหาอยู่ ไม่ใช่สิ อ้า
โอ้ย
แอะ ผมตาย
ใช่
ก็แย่
เออ โอเค
ก็เกลียดตาย
เฮ้ย สไลม์ตรงนี้ก็ไม่บอก
ไม่สำคัญหรอกว่าเบคผิดคนเลย ตอนนี้อลิสก็หลุดไปได้ในทั่วที่ และเราต้องเตรียมพร้อมรับผลที่ตามมา